วิชาพลังจักรวาล ระดับ สิบแปด ตอนที่ สี่ คำถาม ออกไปนอกอวกาศ ไปเรียนอะไร ความรักมวลมนุษย์สูงขึ้น รวมกับเบื้องบน เรารู้ได้อย่างไร รับรู้ประจำ วิญญาณเร่ร่อน มีอาการรับรู้ต่ำกว่าจักระสามลงมา จะทำอย่างไร ขอให้อาจารย์ช่วยลูกสาวเรียนระดับหก เขียนเอกสารเกี่ยวกับจิตวิญญาณ โครงการวิจัยนำเสนอผู้บริหาร คำตอบ ออกไปนอกอวกาศ มีหลายสิ่งดีมากกับประเทศชาติและครอบครัว พลังอำนาจของเบื้องบน มอบให้พวกเราที่ฝึกออกไปนอกอวกาศสำเร็จ เรียนสิบได้หนึ่ง ดีกว่าอยู่กับบ้านเฉยๆ ยิ่งเรียนนับวันจะรู้มากขึ้น มีความสามารถเพิ่มขึ้น ทีละก้าว ในประเทศหนึ่งมี แปดสิบ ล้านคน หนึ่งล้านคน เราช่วยเขาไม่ได้ เราช่วยผู้นำเพียงหนึ่งคน คนนั้นไปช่วย แปดสิบ ล้านคนได้ คนสูงอายุรู้จักผู้ใหญ่ พูดอะไรไป ผู้ใหญ่ในประเทศรับฟัง ก็ช่วยผู้คนได้เป็นสิบล้านคน เป็นอานิสงส์ที่อาจารย์สอนไว้ อย่าตำหนิติเตียนใครทั้งสิ้น ต่างคนต่างมีคนละหน้าที่ที่เบื้องบนมอบหมายให้ คิดได้อย่างนี้ก็สบายกายสบายใจ พยายามเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติเพื่อช่วยตัวเอง ครอบครัว ประเทศชาติ รับแสงออร่าสองวินาที ส่งสามวินาที เอกสารนั้นๆ ทางการจะรับและพิจารณาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่งเอกสารมา อาจารย์จะช่วยแก้ไขให้ เราเรียนเร็วมาก แต่ปฏิบัติได้ผลมาก จากการค้นคว้าทางจิตวิญญาณ อาจารย์เองเรียนถึง สามสิบ ปีแล้ว ยังไม่รู้เลย ปีที่ สามสิบเอ็ด จึงรู้หลังจากการตาย อีกสักครู่เราจะเรียนการตาย เมื่อพวกเธอฝึกวิญญาณของเธอรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเบื้องบน แล้วตอนฝึกพีระมิด ฝึกกับเสาอากาศ เป็นสิ่งของปลอม เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้รวมกันเป็นหนึ่งกับเบื้องบน ช่วยผู้คนวิญญาณเร่ร่อนได้ พวกเราไม่ได้เป็นอาจารย์คุณไสย แต่สามารถส่งพลังแฝงได้ รับรู้วิญญาณเร่ร่อน คือเขามาขอบคุณ ในระดับ สิบแปด นี้ เมื่อเรารับรู้วิญญาณเร่ร่อน ถ้าไม่ชอบก็บอกว่าให้ไปหาอาจารย์ด่าง เขาก็จะไม่มาหาพวกเธออีกเลย ให้ส่งจดหมายและเอกสารมาให้อาจารย์ได้ อาจารย์จะดูบทความและอาจารย์จะช่วย คำถาม นักเรียนชาวลาวในฝรั่งเศส ฝึกออกนอกอวกาศเดือนเมษายน คริสตศักราช สอง พันสี่ ฝึกแล้วหัวใจเต้นเร็วมาก ขอให้อาจารย์ช่วย อาจารย์บอกว่าทุกอย่างจะดีวันดีคืน เริ่มรู้สึกมีพลังจากจักระสองขึ้นมาจักระเจ็ด ได้รับกระแสพลังมาก แล้วไม่รับรู้อะไรเลย ราวกับสังขารแตกออกมากับความมืด จากนั้นเห็นคนหน้าดำครึ่งขาวครึ่ง ลูกสงบขึ้นและคิดว่าอาจารย์อยู่ข้างลูก จากนั้นมีพลังจากด้านล่างขึ้นศีรษะ แล้วเห็นหลายคนอยู่รอบตัว ลูกได้รับพลังมากมายจากอาจารย์ ฝึกเสร็จคิดว่าห้านาที แต่เมื่อดูนาฬิกาห้าชั่วโมงแล้ว ฝึกครั้งที่สอง เห็นรอบตัวเป็นสีขาว มีเด็กมากมาย คิดว่าฝึกแค่หนึ่งวินาที แต่เป็นจริงถึงห้าชั่วโมง หลังจากนั้นสุขภาพก็ดีวันดีคืน คำตอบ อาจารย์แบ่งปันเดือนเมษายน สองพันสี่ เป็นครั้งแรกที่อาจารย์สอนปรัชญาตะวันออก ในเวลานั้นทั่วทุกประเทศบนโลกนี้โกลาหลวุ่นวาย สงครามระหว่างอิรักและสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย พอเรียนจบ พวกเรารู้จักใช้แสงออร่า เปลี่ยนสังขารเป็นพลังงาน โลกก็เริ่มสงบลง คอร์สต่อมาเราเรียนฝึกฝนส่งพลังไป นับวันโลกก็ร่มเย็นสงบลง เป็นสิ่งที่ทั่วโลกต้องการ เบื้องบนทำให้โลกของเรา ก็ไม่ร้ายแรงมาก ได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ตั้งแต่คอร์สปรัชญาตะวันออกหนึ่ง ถึงปัจจุบันพวกเราฝึก ถ้าเกิดความกลัวก็อธิษฐานถึงวิญญาณของอาจารย์ อาจารย์ก็มาช่วยให้ฝึกฝนต่อไป ก่อนนี้ สิบสี่ ปีมาแล้ว อาจารย์คิดว่าอาจารย์ฝึก สี่ถึงห้า นาที แต่ความจริงเป็นเวลาถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมง พรมแดนไม่มีเวลายาวนานมาก นักเรียนคนนี้กลัวในการฝึกครั้งแรก ในครั้งที่สอง เขาส่งความรักไป ก็เห็นเด็กเป็นพลังอันแรงกล้า เป็นแสงออร่าที่เบื้องบนมอบให้เรา อาจารย์ช่วยพวกเราให้เป็นปกติ อาจารย์ตักเตือนนักเรียนคนนี้และคนอื่นๆในคอร์สนี้ ถ้าเกิดเหตุขัดข้อง หรือเกิดความกลัวให้อธิษฐานถึงวิญญาณของอาจารย์ อาจารย์ก็จะมาช่วย คำถาม ทางใต้ของเวียดนาม ขอพีระมิดไปไว้ที่ฟูเอียน ที่ฮานอย เด็กคนหนึ่ง อาจารย์อนุญาตให้มาเรียนระดับ สิบแปด แต่มาไม่ได้ ผมรักษาเด็กคนหนึ่ง เป็นอัมพาต เก้า ปี ปัจจุบันเดินได้แล้ว ด้วยบุญบารมีของอาจารย์ หลอดไฟในเสาอากาศทำไมยังไม่มีไฟ ลูกยังมีความโลภหรือต้องรอรับพลังจากเบื้องบน ถ้าออกไปนอกอวกาศได้ หลอดไฟในเสาอากาศจะสว่างไหม คำตอบ เทคนิคการรักษาโรค เด็กป่วยแต่กำเนิด เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ และหูหนวก ต้องรักษาเดี่ยว หลังการฝึกออกไปนอกอวกาศสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หลังการฝึกน้อมรับแสงออร่าเข้าจักระเจ็ดของเรา ส่งเข้าจักระหกของเด็กเก้าครั้ง รับแล้วส่งเข้าจักระเจ็ดของเด็กเก้าครั้ง รับสองวินาที ส่งทั่วร่างเด็กสามวินาที รับส่งเก้าครั้ง คนตาบอด รับส่งเข้าตาที่บอดเก้าครั้ง หูหนวก รับส่งเข้าหูที่เป็นหูหนวกเก้าครั้ง พูดไม่ได้ รับส่งเข้ากล่องเสียงด้านซ้ายเก้าครั้ง รับส่งเข้ากล่องเสียงด้านขวาเก้าครั้ง อัมพาต รับส่งเข้าสะโพกซ้าย เชิงกรานเก้าครั้ง รับส่งเข้าสะโพกขวา เชิงกรานเก้าครั้ง แขน รับส่งหัวไหล่ซ้ายเก้าครั้ง รับส่งข้อศอกซ้ายเก้าครั้ง รับส่งเข่าซ้ายเก้าครั้ง รับส่งเข่าขวาเก้าครั้ง รับส่งหัวไหล่ขวาเก้าครั้ง รับส่งข้อศอกขวาเก้าครั้ง ทุกตำแหน่งที่เจ็บป่วย รับส่งจุดละเก้าครั้ง รักษาปกติ ฝึกออกนอกอวกาศก่อน แล้วรักษาเป็นการฝึกแบบใหม่ ที่ทุกคนได้รู้พร้อมกันในคอร์สนี้ อาจารย์เตือนว่าอย่าใจร้อนให้มีความมานะในการฝึกฝน ในกรณีเด็กควรรักษาเดี่ยวทีละคนจะได้ผลดีมากกว่ารักษาหมู่ การใช้เสาอากาศก็เป็นอีกอย่าง ไม่ใช่ออกไปนอกอวกาศ แล้วหลอดไฟในเสาอากาศจะติด ถ้าติดบ้านเธอพังแน่ เพราะเป็นเรื่องแปลก คนจะแห่มาดูจนบ้านพัง ในคอร์สนี้อาจารย์อนุญาตให้เขตที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในไทยและเวียดนามได้ใช้ไฟฟ้าจากเสาอากาศได้ เขาลงทุนมากมายในการผลิตไฟฟ้าขึ้นมาใช้ แต่ถ้าเสาอากาศของพวกเราคนใดนำมาใช้ได้จะเกิดปัญหาแน่นอน ตอนนี้ให้ใช้เฉพาะทีวี ตู้เย็นเท่านั้น จากการทดลองที่ประสบผลสำเร็จแล้วในไทย เวียดนาม ออสเตรเลีย เฉพาะในเขตที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เสาอากาศเป็นไฟฟ้าจากสวรรค์ให้เรานำมาใช้ได้ ฝึกได้ทุกเวลา ทำงานอะไรก็ได้ หยุดพักก็ทำได้ หลับตาฝึกห้าหรือสิบนาทีก็หายปวดเมื่อย ถ้ามีเวลาก็ส่งพลังให้คนป่วย คนป่วยหายเจ็บป่วยได้เร็วมาก เด็กพิการตั้งแต่กำเนิดก็จะเห็นผลชัดมาก ถ้ารักษาให้รักษาวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น รับส่งเก้าครั้งตรงจุดที่พิการแต่กำเนิด และให้เขาดื่มน้ำพลังจักรวาลครั้งละสามสิบซีซี ฝึกออกนอกอวกาศวันละ สามสี่ ครั้งก็ได้ ฝึกแต่ละครั้งก็รับส่งได้ทุกจุด คืนนี้ฝึกแล้วถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายเก็บไว้ดูว่าในการฝึก สามสิบ นาทีนั้น ร่างกายยังอยู่บนเตียงหรือไม่ ถ้าเห็นความว่างเปล่า นั่นหมายถึงได้ออกไปนอกอวกาศ อาจารย์ช่วยให้ความคิดแก่พวกเธอ อธิษฐานเสร็จไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น นั้นคือทั่วร่างเปลี่ยนเป็นพลังงาน รวมกับวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวออกนอกอวกาศแล้ว